สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Harvest Moon ภาค Back to Nature นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการนำเสนอสถานที่ต่างๆ ในหมู่บ้านมิเนอรัลโดยนายกเทศมนตรีโทมัสที่เราคุ้นเคยนั่นเองค่ะ จะเป็นที่ไหนที่เราเคยคุ้นตาบ้าง เราไปย้อนวันๆพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย เปิดมานะคะ ลุงแกก็จะถามก่อนเลยค่ะ ว่าต้องการให้พาไปชมรอบหมู่บ้านหรือเปล่า เราก็ say yes ไปเลยนะคะ ตกลงไปกับลุงแกนี่แหละค่ะ สำหรับทางแรกนะคะ ลุงแกก็จะบอกค่ะว่าทางนี้สามารถไปซื้อไก่ซื้อวัวซื้อแพะได้นะ เพราะทางเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับฟาร์มนะคะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นบ้านของช่างตีเหล็กเนาะ เราสามารถมาซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำฟาร์มได้ค่ะ ส่วนติดกันเนี่ยก็จะเป็นสวนผลไม้ค่ะ เวลาที่เขามีฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ย เราสามารถมาช่วยเหลือเขาได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องสมุดของหมู่บ้านค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีสาวบรรณารักษ์ที่เราสามารถจีบได้ด้วยนะคะ ในขณะที่เรากำลังจะไปดูสถานที่อื่นนะคะ คุณยายแอเรนเนี่ยเขาก็ทักเราขึ้นมาค่ะว่า เป็นคนที่จะมาดูแลฟาร์มใหม่อันนี้ใช่ไหม นายกเทศมนตรีเขาก็เลยตอบว่าใช่ เทศมนตรีเนี่ยเขาก็เลยแนะนำต่อค่ะว่าคุณยายเนี่ยเขาเคยเป็นพยาบาลทำคลอดมาก่อนนะ ตอนนี้หลานของเขาก็ทำงานอยู่ในคลินิกของหมู่บ้านนี้เหมือนกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบ้านของนายกเทศมนตรีเองค่ะ เขาบอกว่าเขาอยู่กับลูกชายที่เป็นตำรวจเนาะโห มีลูกเป็นตำรวจซะด้วย และอันนี้ค่ะก็คือแหล่งช้อปปิ้งของเรานั่นเองนะคะ ก็สามารถมาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรทุกๆอย่างได้ที่นี่เลยค่ะ ถัดมาใกล้ๆก็จะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลนั่นเองค่ะค่ะ ก็เวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือไม่สบาย ก็สามารถมาซื้อยาชูกำลังหรือว่ามา check up ร่างกายที่นี่ได้ค่ะ ส่วนตรงไปทางนั้นนะคะก็คือคริสตจักรค่ะหรือโบสถ์นั่นเอง แถมเทศมนตรีเนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่าบาทหลวงเนี่ยเป็นคนที่แปลกๆ แต่ก็ยังใจดีค่ะ ส่วนบ้านหลังเนี้ยอันเนี้ยส่วนตัวเราเรียกว่าโรงแรมอะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับนอนได้ มีร้านอาหารแล้วก็มีบาร์เล็กๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นลานกว้างค่ะ อันนี้สำหรับเราเราเรียกว่า Rose Square นะ เป็นลานสำหรับทำกิจกรรม เวลามีเทศกาลอะไรอะค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะจัดตรงนี้นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการพาทัวร์ฉบับนายกเทศมนตรีโทมัสนะคะ เอาไว้คลิปต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มเล่นเกมเกมนี้อย่างจริงจังเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย